สวัสดีครับ พี่น้องที่รักการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสุพิชานาสาครศิลป์นะครับ จะพา พี่น้อง ที่รักการเกษตรที่ทำนานะครับมาพูดเรื่องการ ให้ปุ๋ย เคมีนะครับ ให้ปุ๋ยเคมีกับนาข้าวนะครับ มีหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วเราควรจะใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่อย่างไร โดยทั่วไปแล้วการ ให้ปุ๋ยในนาข้าวนี่ก็จะ ยึดหลัก ว่า ให้ ถูกสูตร ถูกวิธีและถูกเวลานะครับ เพราะฉะนั้น ถูกสูตรถูกวิธีถูกเวลาเนี่ย ที่ผมจะมาพูดถึงนี่คือการ ถูกเวลานะครับถูกสูตร นั้นนะครับพื้นที่ต่างๆของพี่น้องการเกษตรไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ หมายถึงว่าดินก็ไม่เหมือนกัน ลักษณะดินปนทรายดินทรายดินเหนียว ดินร่วน มันไม่เหมือนครับนาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น พี่น้องก็ ต้องคอยสังเกตเอาเองนะครับว่า ผมเข้าใจว่าพี่น้องที่ทำนาก็คงลองสูตรปุ๋ยเคมีมาหลายสูตรมากนะครับมาหลายสูตรมาก แล้วก็คงจะค้นเจอแล้วนะครับว่านาตัวเองนั้นเหมาะกับสูตรไหนนะครับเหมาะกับสูตรไหน ที่เรียกว่าเหมาะกับสูตรไหนหมายถึงว่าใช้สูตรนั้นแล้วปรากฏว่าข้าวมันได้ผลผลิตดีกว่าทุกสูตรที่ใช้มานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทางที่ดีแล้วก็ควรจะ เอาดินตัวเองนะครับไปที่กรมพัฒนาที่ดินเพื่อ ให้ เขา ตรวจดินให้ว่าดินของเรามันขาดอะไรนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าโดยทั่วไปแล้วดิน โดยเฉพาะดินภาคอีสานนะครับที่พื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย มันจะขาดหมดทุกแทบจะหมด ทุกตัวนะครับในธาตุอาหารหลักก็คือ NPK ก็คือ N ก็คือไนโตรเจนนะครับ P คือฟอสฟอรัส K ก็คือโพแทสเซียมเพราะฉะนั้น NPK เนี่ยมันขาดหมดแล้วครับ มันจะไม่มีไม่มากเพราะว่ามันเป็นดินลักษณะดินทรายซะมากกว่าดินภาคอีสานนะครับ ส่วนดินภาคกลางนี่เขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับถึงจะอุดมสมบูรณ์อย่างไรผมก็ยังเห็นเขาใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ดีนะครับปุ๋ยเคมีอยู่ดีถึงจะเป็นดินดำก็แล้วแต่นะครับเขาก็ยังใช้ปุ๋ยเคมีเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากขึ้นกว่าที่เราปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แต่นาของผมเองเนี่ย ผมมีนาอยู่2แปลงแปลงหนึ่ง9ไร่อีกแปลงหนึ่ง12ไร่นะครับ12ไร่แต่ผมทำบ่อไป2บ่อก็เหลือประมาณสัก10ไร่นะครับ แปลง12ไร่นี้ผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยส่วนสารเคมีปราบศัตรูพืชนั้นผม เขาเรียกอะไรผมไม่นิยมอย่างยิ่งนะครับผมไม่นิยมอย่างยิ่งผมไม่ใช้เลยนะครับแล้วไม่นิยมอย่างยิ่งด้วยแล้วเรียกว่าแอนตี้นะครับแอนตี้ด้วยนะครับไม่อยากให้ใช้กันเพราะว่า ใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีปราบศัตรูพืชแล้วมันเป็นอะไรอันตรายกับทุกส่วนนะครับทุกๆสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆตัวเขานะครับ หรือว่า ตัวเราเองก็อันตรายนะครับถ้า ใช้สารเคมีแล้วเวลา จะไปทำการถอนหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ลงนา อุดรูน้ำรั่วอะไรมันมีผลหมดแหละครับมีผลหมดแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตต่างๆก็มีผลเหมือนกันดินน้ำอากาศมีผลหมดเลยครับมีผลกระทบหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะ ให้พี่น้อง หันมาลดละเลิก สารเคมีที่ ปราบศัตรูพืชนะครับลดละเลิกมันซะนะครับ อย่างน้อยๆก็ รักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ สังเกตดูว่าสมัยปู่ย่าตายายแล้วเราก็ไม่ใช้สารเคมีปราบศัตรูพืช มากมายขนาดนี้ กุ้งหอยปูปลากบเขียดก็อุดมสมบูรณ์นะครับปัจจุบันเราก็จะเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันร่อยหรอลงไปมันไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่า เราเองใช้สารเคมีพวกนี้มากนะครับใช้มากเกินไปมากจนไม่มีการควบคุมนะครับ ต้องขออภัยที่นอกเรื่องไปพอสมควรทีนี้เรามาพูดถึงการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับว่าเราจะใช้ช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมนะครับ ปุ๋ยเคมีเองก็จะแบ่งเป็น ปุ๋ยเดี่ยวนะครับปุ๋ยเดี่ยวหมายถึงว่ามีธาตุอาหารตัวเดียวอย่างเช่น ยูเรีย 4600 หมายถึงว่ามีไนโตรเจนแค่ 46% ใน 100 นะครับใน 100 กิโลมี 46 กิโลนะครับ แล้วก็ 00 หมายถึงว่า P กับ K ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนี่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยเพราะฉะนั้นปุ๋ยยูเรียนี่ก็จะ เหมาะกับ พืชที่ต้องการใบนะครับต้องการใบต้องการ แตกยอดพวกนี้นะครับ ใบยอด อวบ เขียวนะครับ ก็จะยูเรียเป็นหลัก แล้วก็ปุ๋ย ที่มี2ตัวก็มีนะครับปุ๋ย2ตัวที่หมายถึงว่ามีธาตุอาหารแค่2ตัวอีกตัวหนึ่งไม่มีแล้วก็ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยเต็มสูตร แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับปุ๋ยเต็มสูตรหมายถึงว่ามันมีธาตุอาหารทุกตัวเลยแต่มีมากมีน้อยต่างกันอันว่าไปอย่างแต่ว่ามันไม่มีตัวไหนที่เป็นศูนย์นะครับ อย่าง16 16 8หรือว่า20 8 20นะแสดงว่ามันก็มีทุกตัวไม่มีอะไรเป็นศูนย์นี่เรียกปุ๋ยเต็มสูตรหมายถึงว่ามันมีธาตุอาหารทุกสูตรทุกตัว ไม่มีตัวไหนเป็นศูนย์เลยแล้วก็ ปุ๋ยสูตรเสมอคำว่าเสมอหมายถึงว่า3ตัวมีเท่ากันหมดเลยอย่าง15 15 15 16 16 16อะไรประมาณนี้นะครับที่ทางภาคอีสานเขาเรียกปุ๋ยหมากปุ๋ยหมาก <laughs> จริงๆก็คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับหมายถึงว่ามันมีสูตรเสมอกันหมดเลยไม่มีตัวไหนต่างกันทั้ง3ตัว N P K มีค่าเท่ากันนะครับยกตัวอย่าง15 15 15 16 16 16ที่เราใช้กันนะครับ ทีนี้มาดูว่า ระยะเวลาที่เราจะใช้ปุ๋ยล่ะครับ นะครับโดยการศึกษาแล้วนะครับศึกษาแล้วเขาศึกษามาจริงจังนะครับทำเป็นเรื่องเป็นราวทำเป็นคู่มือทำเป็นโอ้โหต้องกรมการข้าวนะครับที่เขาทำบ้านเราก็มีนะครับเขาศึกษาเหมือนกันแต่ว่าพอศึกษาวิจัยแล้วมักจะยัดใส่ลิ้นชักไว้ ไม่เอามาให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ค่อนข้างจะค้นหา พวกเอกสารพวกนี้ยากเพราะว่ามันอยู่ในลิ้นชักนะครับ ทำเพื่ออะไรทำเพื่อ เลื่อนสี <laughs> เลื่อนขั้น <laughs> อะไรพวกนี้นักวิชาการทำเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปให้เกษตรกรยังไงดีก็หรืออาจจะมองว่าเกษตรกร ยากที่จะพูดองค์ความรู้พวกนี้อะไรทำนองนี้แหละครับก็เลยยัดใส่ลิ้นชักไว้นะครับแต่ว่าของต่างประเทศนะครับของต่างประเทศผมบอกให้เลยว่าอย่างของฟิลิปปินส์นี้ศึกษากันอย่างโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงทำเป็นเล่มคู่มือเลยครับใช้คำว่าคู่มือเลยคู่มือสำหรับชาวนาเลยนะครับเขาศึกษากันบอกว่าแม้กระทั่งว่าดำกี่ต้นดีพวกนี้เขาก็ศึกษามาหมดนะครับน้ำเท่าไหร่ดีก็ศึกษาหมดการคุมหญ้ายังไงโอ้โหการคำนวณผลผลิตยังไงการดูแลยังไงโอ้โหเขา ต้องบอกว่าเขาพูดถึงยิบเลยแม้กระทั่งการขยายพันธุ์การผสมพันธุ์พวกนี้ ค่อนข้างทำไม่มากนะครับผมก็เลยเอา ข้อมูลบางอย่างนะครับที่เขาทำไว้เกี่ยวกับเรื่องการให้ปุ๋ยเคมีนี่ มาแลกเปลี่ยนนะครับต้องใช้คำว่าแลกเปลี่ยนดีกว่านะครับลองอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อตำราลองเอาไปคิดพิจารณาดูแล้วก็ไปทดลองดูนะครับว่ามันได้ผลอย่างไรถ้ามันได้ผลตามที่เขาศึกษาวิเคราะห์มาก็ถือว่าเรามาถูกทางนะครับก็ต่อไปครั้งหน้าหรือครั้งต่อไปปีต่อไปเราก็จะใช้ปุ๋ยได้ถูกเวลาที่เขาศึกษามานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องข้าว ของเรานี้เขาแบ่งเป็นระยะ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นระยะ ที่เป็นกล้านะครับ seedling นี่ก็คือเป็นเมล็ดกล้านะครับก็จะเป็นกล้ามาเรื่อยๆนะครับ กล้ามาเรื่อยๆนะครับก็เป็นระยะพวกนี้เขาเรียกระยะเจริญเติบโตและแตกกอนะครับมาถึงระยะนี้นะครับ ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่ จากปักดำจนถึงระยะที่เขากำลังจะสร้างตาดอกนะครับเป็นระยะที่เขาจะสร้าง เขาจะแตกกอได้มากที่สุดนะครับสร้างลำนะครับ จะเป็นระยะที่เขาสร้างลำก็คือ maximum tiller number ก็คือตัวนี้ก็คือบอกว่า ทำให้ เขาเรียกว่าลำได้มากที่สุดก็คือช่วงแตกกอนะพูดง่ายๆนะครับแตกกอมาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสร้างตาดอกนะครับสร้างตาดอก พอสร้างตาดอกได้ประมาณ ระยะเวลาหนึ่งนะครับเขาก็จะออกรวง นะครับออกรวงเสร็จแล้วออกรวงช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะแก่ นะครับแก่ แล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะครับข้าวก็จะเป็นระยะอย่างนี้นะครับระยะอย่างนี้ ก็คือมาแล้ว ที่เป็นกล้าอยู่เพาะกล้านะครับก็จะ ปักดำ นะครับปักดำเป็นกล้าปักดำแล้วก็ช่วงระยะแตกกอแล้วก็จะมาสร้างตาดอกนะครับ ออกดอกนะครับแล้วก็แก่เก็บเกี่ยวนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้ มาดูว่าเอ๊ะ ระยะพวกนี้มันใช้เวลาเท่าไหร่ดีล่ะ ถ้าพี่น้องได้สังเกตนะก็ จะไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ จะกะระยะคร่าวๆได้นะครับว่ามันเป็นระยะเท่าไหร่ตอนนี้เรามาดูกันว่า นาปีนะครับนาปีของเราเนี่ย เราจะเก็บเกี่ยวประมาณ ปลายพฤศจิกา กลางถึงปลายพฤศจิกายนใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เราจะเก็บเกี่ยวกันประมาณนั้น หรือก็จะไม่เกินต้นธันวาคมนะครับก็จะไม่เกินนั้นแต่ส่วนมากนี่พฤศจิกานี่จะเกี่ยวหมดแล้วครับใช้รถเกี่ยวมันจะเกี่ยวเสร็จหมดแล้วนะครับใครที่ถึงธันวานี่ถือว่าช้าช้ามากนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็ผมก็ว่าก็ปลายพฤศจิกานี่ก็จะเก็บเกี่ยวหมดแล้วครับเกลี้ยงทั้งทุ่งแล้วนะครับใช้รถเกี่ยวเกลี้ยงทั้งทุ่งแล้ว ทีนี้ก็มาดูกันว่า ระยะเวลาที่ผมบอกว่า เป็น กล้าแล้วก็ปากดำแล้วก็มาแตกกอแล้วก็สร้างตาดอก แล้วก็ออกรวงแล้วก็เก็บเกี่ยวเนี่ยมันใช้เวลากันยังไงกันแน่ โดยข้าวทั่วๆไปแล้วนะครับ ระยะเวลาที่เขาค่อนข้าง คงที่เนี่ยจะมีอยู่2ระยะนะครับคือระยะ ระหว่าง สร้างตาดอก มาหาออกรวง แล้วก็ไปเก็บเกี่ยว ก็จะใช้เวลาระยะเวลาเท่านี้ครับจาก สร้างตาดอก ไปหาออกรวงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ35วัน30-35วันคือ1เดือนนั่นเองครับจะใช้เวลา1เดือนประมาณ1เดือนนะครับ ทีนี้จากออกรวงแล้วเนี่ยทีนี้ดูได้ยังไงว่าเป็นระยะออกรวงเพราะว่าเป็นรวงแรกที่ออกเรียกออกรวงไหมไม่ใช่นะครับ ระยะออกรวงนั้นเขาจะดูที่ออกรวงทั้งหมดประมาณ 80% นะครับ มันออกรวงมาแล้ว 80% นั่นคือระยะเวลาที่เขาออกรวงนะครับ แล้วก็จากระยะเวลาที่เขาออกรวงไปถึงที่เขาเก็บเกี่ยวก็ใช้เวลา30วันก็คือเดือนหนึ่งไปเลยพูดง่ายๆก็จำง่ายๆว่าจากสร้างตาดอกไปถึงออกรวงเดือนหนึ่งจากออกรวงไปถึงเก็บเกี่ยวก็เดือนหนึ่งใช่ไหมครับมันก็ประมาณนั้นแหละครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเพราะว่า ผมก็จะสังเกตของผมทุกครั้งเลยว่า ข้าวหอมมะลิของผมนี้จะออกรวงประมาณวันที่17 18 17 18 ตุลานะครับ ก็จะประมาณว่า ออกรวงทั้งหมดประมาณ 80% น่ะหมายถึงว่ามันออกถอดรวงมาแล้ว 80% มันก็อยู่ประมาณ15 16 17 18 19 20 ประมาณนี้ครับตุลาคมจะไม่เกินนี้เพราะฉะนั้น ก็จะ ประมาณ20 18 15 16 17 8 9 20เนี่ยตุลาคมเนี่ย ถือว่ามันออกรวงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น อีกประมาณ15 16 17 18 19 20พฤศจิกาก็จะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเราสังเกตดูดีนะครับว่า เราจะเก็บเกี่ยวประมาณวัน20กว่าๆนะครับ10กว่าๆก็มีของเดือนพฤศจิกาจนถึง20กว่าๆจนถึงสิ้นพฤศจิกานะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าที่เขาศึกษาไว้นี่มันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนมากนะครับถือว่าถูกต้องเลยทีเดียวนะครับหมายถึงว่า สร้างตาดอก มาถึงออกรวงเนี่ย30วัน ก็คือ1เดือนจากออกดอกเรียบร้อยเนี่ยออกรวงเรียบร้อยเนี่ยจนถึงเก็บเกี่ยวเราก็ใช้เวลา30วันเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้มันจะฟิก เขาบอกข้าวทุกชนิดจะฟิก2ตัวเนี่ยหมายถึงว่าจะคงที่2ตัวนี้แต่ช่วงเวลาที่จะเขาเรียกว่าแปรเปลี่ยนแปรผัน ขึ้นอยู่กับว่าเราปักดำช่วงไหนหรือหว่านช่วงไหนเนี่ยก็จะเป็นช่วงแตกกอเนี่ยครับถ้าเราใช้เวลาน้อย ในการปักดำถึงมาสร้างตาดอกมันก็จะไม่แตกกอใช่ไหมครับอย่างเช่นเดือนนี้ วันนี้วันที่9 <coughs> กันยายน 2563 เนี่ย แถวแถวมหาสารคามบ้านผมนี้ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ แถวอำเภอกันทรวิชัย <laughs> มีน้ำบางอำเภอบางหมู่บ้านบางตำบลแค่นั้นเองแต่ตำบลมะค่าที่ผมอยู่นี่ไม่มีน้ำเลยครับน้ำยังไม่ทั่วแปลงนาเลยนะครับตกมานี่หลายครั้งมากแต่ว่า ดูน้ำในบ่อผมก็ได้ครับนี่ครับเดือนกันยายนเนี่ยน้ำในบ่อผมยังแห้งอยู่เลยยังไม่เต็มบ่อนะครับ เห็นไหมครับ ปีนี้นี่ถือว่า เป็นปีที่แล้งนะครับเป็นปีที่แล้ง ผมเจอมาทุกแบบนะครับทำนามา8ปีเจอมาทุกแบบปีนี้เจอแล้งนะครับเจอแล้ง แล้ง จนมาถึงกลางปี <laughs> ไม่ใช่กลางปีแล้วจะค่อนปีแล้วนี่กันยาแล้วกันยาตุลา วันที่เท่าไหร่ครับ ประมาณไม่เกินวันที่20ตุลานี่มันก็จะออกรวงหมดแล้วเห็นไหมครับ คือออกรวงหมดแล้ว คือออกดอกออกรวงนะครับหมดแล้ว มันเหลือเวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย ประมาณเดือนนิดๆเอง นะครับเดือนนิดๆเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรช่วงเดือนนี้ปักดำช่วงเดือนนี้มันก็ ถามว่ามันแตกกอไหมมันก็จะแตกกอน้อยครับเพราะว่ามันจะหมดเวลาของมันแล้วนะ มันจะออกรวงแล้วนี่ครับมันหมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้น ช่วงที่จะให้ มันแตกกอดีเป็นช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ช่วงจากปักดำมาถึงช่วงที่ สร้างตาดอกเนี่ย พอช่วงสร้างตาดอกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแตกลำนะครับต้องบอกว่ามันจะเริ่มสร้างตาดอกแล้ว เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครทำนาได้ช่วงประมาณสักพฤษภามิถุนานี้จะดีมากเลยนะครับจะดีมากเลย ข้าวจะกอใหญ่แต่กอดีแต่ปัญหาก็คือว่า น้ำมีไหม ฝนมาหรือยังอะไรพวกนั้นครับ นาปีนี้เป็นนาที่ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่าทำเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เอาละครับอันนั้นเป็นเรื่องการทำนากันนะครับทีนี้เราจะใส่ปุ๋ยถูกเวลาเนี่ยผมกำลังจะพูดถึงนี่ครั้งแรกเราจะใส่เมื่อไหร่นะครับ ครั้งแรกจะใส่เมื่อไหร่ ผมเคย ไปแลกเปลี่ยน ทาง สำนักงานเกษตรอำเภอเชิญผมไปเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวบ้านเรื่องการทำนาเนี่ยผมก็จะถามชาวบ้านว่า เราใส่ปุ๋ยครั้งแรกเมื่อไหร่ ชาวบ้านเขาก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย เมื่อมีน้ำ <laughs> ผมก็บอกใช่เมื่อมีน้ำ <laughs> นะปีนี้พูดยากจริงๆครับพูดยากจริงๆถ้าจะบอกว่าใส่ปุ๋ยไอ้ช่วงหว่านไปแล้ว15วันมันงอกแล้วอะไรก็ว่าไปถามว่าไม่มีน้ำมันจะหว่านได้ไหมปุ๋ยครับไม่ได้นะครับหว่านไปนี่ระเหยทิ้งหมดนะครับ ไม่ซึมลงดินนะครับระเหยทิ้งหมดเสียปุ๋ยเปล่าๆอันนี้บางท่านก็บอกว่าใช้คลุกกับตอนที่จะหว่านข้าว ก็มีคนทำเหมือนกันนะครับ พวกนาหยอดเขาทำเนี่ยเขาศึกษาแล้วเขาทำเนี่ยก็ถือว่าเขาใช้ได้นะเขาบอกว่าผลผลิตมันได้ดีนะครับ มันงาม แล้วก็ทนแล้งได้ดีอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูแต่นาหว่านส่วนมากแล้วก็จะไม่คลุกกับดินตอนที่ปั่นนานะครับก็จะหว่านหลังจากที่ข้าวงอกแล้วก็ต้องมีน้ำนะครับต้องมีน้ำด้วยบอกเนี้ยเขางอกไปแล้วแล้วก็มีน้ำประมาณสัก15หรือ20วัน แต่ว่า นาปีมันไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้นะครับเอางี้ดีกว่าว่าครั้งแรกคือครั้งที่น้ำมาครั้งแรกแต่ต้องไม่เกินเดือนหนึ่งครับ มาดูตารางก็ได้ครับ อันนี้คือเรามาดูกัน อันนี้เป็นระยะเลียนแบบข้างบนมานะครับเลียนแบบข้างบนคือ ระยะกล้านี่ฮะนี่ก็ปักดำระยะกล้ามาปักดำนะครับแถบที่เห็นแถบสีนี้นะครับจะบอกเราว่า สีเข้ม เป็นช่วงที่ข้าวต้องการ ธาตุอาหารมากที่สุด ส่วนสีจางๆหมายถึงว่า ต้องการน้อยจนถึงไม่ต้องการเลยเห็นไหมครับถ้าขาวสะอาดพวกนี้ไม่ต้องการเลยเห็นไหมครับจะมีช่วง เป็นดำดำบ้างเป็นเทาบ้างเป็นดำปึ๊ดเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่แบบดำแต่ไม่ดำมากนะครับก็จะเป็นสีจางๆมาจนถึงสีขาวเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับ นี่เป็นช่วงอะไร ช่วง ตกกล้าเพาะกล้านะครับก็มีช่วงปักดำ นะครับ สร้างตาดอก ออกรวงเก็บเกี่ยวเห็นไหมครับมันเลียนแบบข้างบนมาเลย เนี่ย เก็บเกี่ยว ออกรวงสร้างตาดอกใช้เวลาเท่าไหร่ครับอันนี้30วัน30วัน เห็นไหมครับ30วันนะ30วัน30วัน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมบอกว่า มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับขึ้นอยู่กับว่าฝนฟ้า มันเป็นยังไงนะครับที่จะให้เราปักดำช่วงไหนหว่านช่วงไหนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ของทุกคนมันก็จะแบบไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่ามีน้ำไม่มีน้ำมาเมื่อไหร่ฝนตกเมื่อไหร่ไถได้เมื่อไหร่ปั่นได้เมื่อไหร่หว่านได้เมื่อไหร่เห็นไหมครับเดี๋ยวเอาง่ายๆว่าไอ้ช่วงปักดำเป็นช่วงหว่านของเรากันแล้วกันแสดงว่าช่วงปักดำนี้มันต้องการปุ๋ยมากเห็นไหมครับสีดำปึ๊ดเลย จากปักดำ มาถึงสร้างตาดอกก็ต้องการปุ๋ยตลอดเวลาเลยครับเห็นไหมครับสีมันก็จะเป็นสีดำๆแต่ไม่เข้มมากนะครับ จนมาถึงช่วงนี้ต้องการอีกช่วงสร้างตาดอกต้องการธาตุอาหารสูงมากเหมือนกันกับช่วงแรกๆที่เราปักดำเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการให้ปุ๋ยนี่สำคัญคือส่วนมากเราจะให้ปุ๋ย2ครั้งก็คือเห็นไหมครับ ช่วงปักดำ1ครั้งหรือว่าช่วงที่หว่านแล้วข้าวขึ้นแล้วประมาณสัก10 ถึง 15 วันแล้วก็มีน้ำแล้วเนี่ยก็จะให้ปุ๋ยครั้งแรกที่เราให้ปุ๋ยถูกต้องไหมครับก็จะให้กันอย่างนั้นก็ถือว่าเราให้ถูกนะ ครั้งที่2เมื่อไหร่ครับ ครั้งที่2ก็คือเมื่อสร้างตาดอกถามว่าเรารู้เมื่อไหร่ว่าสร้างตาดอกมันจะสร้างตาดอกเมื่อไหร่นะข้าวเนี่ย นะ มันก็มาดูข้างบนครับคือที่ผมบอกว่าระยะที่เขาใช้น่ะมันคงที่ก็คือนี่ครับ เก็บเกี่ยว30วัน ถอนมาจากออกรวงมาถึงสร้างตาดอกอีก30วัน ก็คือถ้าผมกำหนดเวลาคร่าวๆว่า ถ้าเราสมมติว่าเราเก็บเกี่ยว20พฤษภา20ตุลาก็จะเป็นการออกรวงถูกไหมครับ แล้วก็ถ้า35หรือ30วันก็ประมาณทั้ง15ถึง20กันยานี่เป็นการให้ปุ๋ยครั้งที่2นะครับ จำเป็นที่ต้องให้ปุ๋ยครั้งที่2เพราะฉะนั้นเดือนกันยาเนี่ยต้นเดือนเนี่ย ก็คือเดือนนี้ครับจนถึง วันที่20ตุลาเนี่ยกันยาเนี่ยโทษนะครับจนถึงวันที่20กันยาเนี่ย ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราต้องการเราต้องให้ปุ๋ยมันแล้วครับ ให้ปุ๋ยครั้งที่2ของข้าวนะครับเพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้สร้างตาดอก นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้ผมก็เลยทำคลิปนี้เพื่อมาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องที่ทำนานะครับว่าเราควรจะให้ปุ๋ยได้แล้วนะครับช่วงต้นเดือนกันยาจนถึงวันที่20กันยาเนี่ยครับเราควรจะให้ปุ๋ยได้แล้วถามว่าให้ปุ๋ย สูตรไหน อันนั้นท่านต้องดูศึกษาเอานะครับ ส่วนมากนักวิชาการบ้านเราก็จะว่าเป็นปุ๋ยแต่งปุ๋ยแต่งหน้าใช้ยูเรียไร่ละ5กิโล5 ถึง 10 กิโล <laughs> นะครับ แต่ว่า ช่วงแรก ให้ครั้งแรกก็จะเป็นให้ปุ๋ยเลยครับให้ปุ๋ยเต็มสูตรนะครับเต็มสูตรหมายถึงว่ามันมีธาตุอาหารทั้ง3สูตรเพราะอะไรวะครับ ไนโตรเจน ข้าวต้องการตลอดเวลา นะครับ ตัว N ตัวแรกนะครับข้าวต้องการตลอดเวลาเลยนะครับแต่ว่า P กับ K นั้น ข้าวดูดซึมช้านะครับดูดซึมช้าเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาในการดูดซึมถ้าเราให้ตอนแรกเนี่ยปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มสูตรนะครับให้ตอนแรกเพื่ออะไรเพื่อเขาได้ลำเลียง P กับ K ไปสะสมไว้เพื่อจะสร้างตาดอกเพราะว่า P กับ K นี่เป็นเรื่องของ คุณภาพนะครับเช่น ตาดอกสร้างเยอะๆก็มีรวงใหญ่ นะครับ พอรวงใหญ่ ก็จะทำให้ ข้าวเต็มรวงเม็ดเต็มนะครับเม็ดเต็ม เม็ดเยอะ นี่คือ P กับ K นะครับหมายถึงว่า ว่าด้วยคุณภาพ ว่าด้วยคุณภาพนะครับคือถ้าเป็นข้าวโพดก็ เม็ดเต็มไม่โบ โวมันไม่ถึงว่า ไม่ฟันหลอนะครับ ถ้าเป็นผลไม้ก็จะให้รสหวาน ลูกใหญ่ เนื้อดีผิวดีอะไรพวกนี้มันเป็นการคุณภาพครับ P กับ K เนี่ยว่าด้วยเรื่องคุณภาพของผลผลิตเพราะฉะนั้น เราต้องให้ นี่ครับให้ก่อนเพื่อเขาสะสมไว้เพราะว่าอะไร P กับ K มันดูดซึมช้าแต่ไนโตรเจนดูดซึมเร็วนะครับเพราะฉะนั้น เขาส่วนมากแล้วเขาจะให้ เต็มสูตรครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่2ก็จะเป็นยูเรียนะครับยูเรียประมาณ5กิโลถึง5ถึง10กิโลต่อไร่นะครับแต่ว่าจากการศึกษาหลังๆมาก็จะบอกว่าครั้งที่2ก็ให้เหมือนครั้งแรกนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าลดปริมาณลง เขาจะพูดอย่างนั้นนะครับ ครั้งที่2ก็ให้เหมือนครั้งแรกนั่นแหละเพราะว่าข้าวมันยังต้องการอยู่อันนี้เขาศึกษาใหม่เหมือนกันครับต้องบอกว่าต้องทดลองนะครับผมเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็ต้องลองดูกับนาของท่านนะครับว่าครั้งที่2สมมติว่าเราใช้สูตร15 15 15ครั้งแรกเนี่ย ครั้งที่2เราก็ใช้15 15แต่ลดปริมาณลงสมมติว่าครั้งแรกใช้ประมาณ20กิโลต่อไร่ครั้งที่2อาจจะประมาณ10หรือ5กิโลต่อไร่ลองดูครับลองดูแล้วก็ดูนาเราไปเรื่อยว่ามันต้องมันสูตรถูกกับสูตรไหนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ามันออกรวงไปแล้วเนี่ย ทุกคนบอกว่าเห็นข้าวออกรวงแล้วไปหว่านปุ๋ยไม่ได้อย่าไปหว่านนะครับเนี่ย มันไม่ต้องการแล้วตอนนี้ครับเห็นไหมสีขาวๆเนี่ยไม่ต้องการแล้วให้ไปก็เสียเปล่าใบเขียวเฉยๆนะครับ มันก็จะใบเขียวอะไรเขียวๆเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ให้คุณภาพ กับ รวงข้าวเลยนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นสีขาวๆมันต้องการน้อยมาก เพราะฉะนั้น ก็ลอง พี่น้องชาวนาก็ลองเอาข้อมูลที่ผมมานำเสนอไปไตร่ตรองดูนะครับไปทดลองดูว่า ลองดูว่าช่วงเวลาที่เราใส่เนี่ยเราใส่ถูกหรือยัง แล้วก็ปุ๋ยที่เราให้เนี่ย เราลองไปบันทึกไว้นะครับแต่ละปีว่าเราให้สูตรนี้ข้าวเราเป็นยังไงและสูตรนี้ข้าวเราเป็นยังไงอันไหนที่ถูกกับนาเรานะครับในกรณีที่เราไม่ตรวจดินนะครับถ้าเราไปตรวจดินเราก็จะรู้ว่านาเราเนี่ยมันขาดอะไรบ้างแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยตามนั้นเขาเลยว่ามันมีสูตรคำนวณปุ๋ยนะครับสูตรผสมปุ๋ยก็มีก็ลองไปหาดูนะครับมีเยอะแยะเลยใน YouTube นะครับผม วันนี้ผมก็มานำเสนอพี่น้อง เกษตรกรที่ทำนานะครับเรื่องการระยะเวลาที่ให้ปุ๋ยว่าลองไป คำนวณดูนะครับลองเอาไปคิดดูว่าที่ผมว่ามาเนี่ย ที่ผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็ทดลองมานี่ ท่านเห็นเป็นยังไง ลองน่าจะเอาไปทดลองที่นาของท่านไหมนะครับก็ลองดูครับ คลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าผมจะหา เรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรมาฝากพี่น้องใหม่คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็สวัสดีครับ